ก็เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เอาอะ
ไปครับมาพี่เหนือ เอ๊ะ
เอา
อ้าว
เอาอะ
สวัสดีครับมาพบกับมันนะครับในช่องพายแซมเปิลขวัญเมืองครับ
อันนั้นช่องอะไรอันนั้น
Elephant Thailand ครับ
โอ้ช่อง Elephant Thailand ครับ ค่อยจะเหี่ยวลงเหี่ยวลง
เดี๋ยว
อ้วนผอมครับอ้วนผอมมาเจอกัน ไม่ได้เจอกันนานหรือยังครับ
ไม่ได้เจอกันนาน
เอากอดกันสิ เอาอะ
พี่อะไรนะ
แม่น ที่เหนือ
พี่
เอากอดกันว่าคิดถึงกันแล้ว
เหนือ โอ้พี่เหนือไม่รู้หมูแบนคิดถึงกันไหม
เอาอะ แล้วคุยเรียกหาแต่พี่เหนือ
ไหนเขาว่ามี FC บอกว่าพี่เหนือเต้นเก่งบ่ ไหนเต้นท่าอะไร
อ้าวมันจะไม่เป็นหรอกสิ
สอนหมูแบนหน่อย FC บอกว่าให้พี่เหนือสอนหมูแบนเต้นหน่อย ท่าอะไร
ถ้ายำแมงกีซ้อน
เต้นเหมือนบัวบานบ่ไหน บัวบานเต้นยังไงหมูแบน
ไม่รู้
มาเป็นอย่างนี้
ไอ้บัวบานเต้นยังไงมาเต้นใกล้ๆไหน
หาไม่กันดี
พี่เหนือไปอยู่ไหนมาไม่ได้อยู่บ้านตะกลางเหรอ
ไม่นอนแต่อยู่บ้านตาย
นอนอยู่บ้านตาดโอ้นอนกับใคร
คือพี่เตีย
พี่สิทธิ์พี่เสก
เออทำไมไม่อยู่ไว้คืนนี้เลยเดี๋ยวจะไปเรียกจากแมกกินูน
เออ หนูเบนจะไปเรียกพี่เหนือจับแมงจีนูน
แมกกินูนเต็มต้นเลย
พี่เหนือเคยไปจับไหม
อยู่พระครูประกำ
นาน มันไหมครับ
ดำดำเต็มเลย อยู่พระครูประกำใส่ไป
สนุกใช่ไหม สนุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้พี่
หอยยังสนุกเลย
เหนือจะไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ไปหรอก
ฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว แม่วันนี้วันที่อะไรอ่ะ
วันนี้วันที่11
11
พี่เหนือเปิดเทอมวันไหน
นี่พายแรกๆตกมันเลยมันนี่
วันที่1 มิถุนายน
1 มิถุนา
ตกเป็นแง่งดิ
ไม่รู้
เรียนไม่รู้ครับ
น่าจะ 1 มิถุนายนี่
ดูพ กับน้องครับโอ้โห
สูง
โอ้แบนสูงกว่า แล้วไหนเร็วๆเต้นหมูแบนโอ้สอนหมูแบนเต้นหน่อยพี่เหนือ
นี่วะ
เอาใส่เสื้อนี้เหรอ เรื่องไหนอ่ะ
เห็น FC บอกพี่เหนือเต้นเก่งมากเลยเขาว่า
เรื่องไหนอ่ะ นี่
ไหนหมูแบนถ้าเต้นหมูแบนเด้
มีอะไรไหม
เนื้อมันมึงพุ่ง
ฮะ โอ้ยเหนือไม่กล้าสอนหมูแบนเลย ใช่ไหมหมูแบน หมูแบนเต้นให้ดูสิปูนขาว
เต้นไม่เป็นเต้นไม่เป็น
โอ้เต้นไม่เป็นครับหมูแบนต้องได้ยินเสียงอะไรกองยาวก่อนใช่ไหมครับ
มันพี่แซมมันพี่แซม
อืม
มาจากเงี้ยทีละสมุด พุทธ
เต ตอนนี้เราก็ อยู่ที่วัดป่าอาเจียงเหมือนเดิมนะคะตอนนี้กำลัง
นี่เริ่มพิธีบังสกุลแล้วนะครับ
เริ่มพิธี บังสุกุล ไปแล้วบ่ เล่นกับแบนบ่ล่ะ พี่เหนือไม่อยากไปครับอยากเล่นกับหมูแบน โอ้ ได้ของแถมด้วยได้เพื่อนแล้ว
นี่มา
ซีเรียล ซีเรียล
ซีเรียลซีเรียลไม่ใช่บ่
ไม่ต้องปอกออกพ่อ
เอาไปทำไม
เฮ้ยเอาปอกที่บ้านพี่ว่าจะไปขายผลไม้อยู่ไม่ไป
โอ้จะไปขายผลไม้
ไม่ไปดิ
เอ็งเอาไว้ทำไม
เฮ้ยเอาไว้กินอยู่บ้าน
เดี๋ยวไปพร้อมแบนก็ได้
เอา
แบนจะไปช่วยขายผลไม้พี่เหนือไหม
อยู่ตรงไหน อ่ะก็อยู่เหมือนที่เดิมเลย
อยู่ซุ้มใหญ่ไง
ที่เอ๋กาแฟไปด้วยอ่ะ
อยู่ซุ้มใหญ่อยู่ซุ้มใหญ
อืม่
ซุ้มหลังคาเขียว
ซุ้มหลังคาเขียวรู้จักไหม
อันนี้ซุ้มหลังคาเงิน
เออพี่เหนืออยู่ซุ้มอะไร
ซุ้มหลังคาเขียว
หมูแบนอยู่ซุ้ม
ฮะ
หมูแบนอยู่ซุ้ม น้ำเงิน
เงิน
น้ำเงินกับเขียวมาเจอกันครับ
เดินไปบ้าน แม่เดินไปบ้านเลย
ไป
ไปเลย
ไป
เดินไปวะ
เดินไปทำไม
อ่ะเดินไปทำไมเอาพี่เหนืออยากเดิน
ให้ไปส่งไหมนี่
ให้ไปส่งก็ได้นะ
พี่เหนือ
วันศีลครับอยากเล่นกับน้องเบนนะครับผม ไม่ไปครับผม
เดี๋ยว อยาก เดินไปมันไกล
ฮะ
ไปเล่นไปไปขี่รถไปดิ
ขี่รถไป
โอ้จะไป
ไม่เดิน
ตกลงจะให้คุณพ่อ ส่งที่ ซุ้มใหญ่นะคะจะไป ขายผลไม้ออนไลน์
ไปขายกับพี่เหนือ ถาม
โอ้อัดสาม โอ้โหพี่เหนือระวังพี่เหนือจะตกนะข้างหลังอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหมูแบนขยับทีเดียวพี่เหนือจะตกนะ เดี๋ยวเราตาม สองควานไปที่ ซุ้มหลังคาเขียวกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตามหา อะไรนะ
อ้วนผอม
อ้วนผอมอ้วนผอม ว่าเมื่อกี้มาจากวัดป่าเจียนะคะ อ้วนผอมเรามาอยู่ ที่ซุ้มเขียวนะคะ เห็นพี่เหนือว่าจะพี่แบนโอ้น้องแบน มาออนไลน์ มันจะได้ช่วยออนไลน์กับเขาไหมไม่ใช่ แอบไปอยู่ตรงไหน
ใส่หมูสองตัวไปเถอะ
อ้วนผอมไปทางไหนอ้วนผอม
อ้วนผอมเล่นเกมอยู่ในบ้านครับ
อ้วนผอมเล่นเกมอยู่ในบ้าน
ไปดูสิ
เขาพากันเล่นเกมกันอยู่
ไปดูครับไปดูว่าเล่นเกมอะไรกัน
เสียงชัดภาพชัดไหมครับ
โอ้เขาไลฟ์แล้วเหรอโอ้เหรอ
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
<laughs> ขอเข้ากล้องหน่อยนะ
FC หลังคาเขียวครับ
ความคมชัดไปที่ 720นะฮะ
<laughs> ตอนนี้เรามาถึงซุ้มเขียวแล้วค่ะตอนนี้เขากำลังออนไลน์ ผลไม้กันอยู่ค่ะ
น้องช้างก็อาบน้ำไปใช่ไหม
น้องช้างก็เตรียมพร้อมแล้วเพราะว่าจะเปิดแล้ว
ก็ระเปิดละกั้งตั้ง
อ๋อ ว่าอ้วนผอมเราอยู่ไหน
ไม่
อะไรนะ
เขาข้างหลังเขาวะ
เอาข้างหน้าเข้าไม่ได้เหรอ โอ้ CEO ดิไม่ลงทุนทำประตูใหม่เลย หาประตูทางเข้าไม่เจอครับเพราะว่านานๆเราจะมาข้าง โอ้มาซุ้มใหญ่ โอ้นี่บุกหลังบ้านนะคะ ตีท้ายครัววันนี้
เฮ้ย ทำอะไรวะหมูกระโดน
เรามาตีท้ายครัว ฟึบ เอาได้ของใครเล่น
เอาพี่เหนียวให้เลย
ของใครล่ะ
เล่นเกมออนไลน์
ฮะ
เฮ้ยเล่นเกมออนไลน์ด้วย
ไหน
หมูเล่นเป็นหรือเปล่าล่ะ
เป็น
เป็น วันนี้สงสัยจะไม่ออกจากซุ้มใหญ่แน่นอนเลย
เล่นเกมอะไร
ไปบ้านไหมโป๊ะ
ประตูนี้เขาปิดไหมนี่
กลับบ้านไหมลูก กลับเถอะอยู่นี่มันร้อน
โอ้อยู่
ร้อนที่ไหน
เย็นนะ
นี่มันร้อนมากเลยนะ
ร้อนจนเย็น
อยู่นี่มันร้อนลูกไปกลับบ้าน
ไม่ค่ะ ขอร้องสิ
พอยังแม่ฟ้า
พ่อเราขอร้องลูกกลับบ้าน
ขอร้องครับคุณลูก
ไม่
อย่ากินเกมมากนะลูกนะ เดี๋ยวไม่สบาย
ไม่สบาย
เพราะว่าอยู่นี่อากาศมันร้อนมาก
เย็น
อยากได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
เห็นที่ไหน
ฮะ อยากได้ห้องแบบนี้ไหม
เกมยังเหรอ
เย็นๆนี่น่ะ
เกมเย็น
อันนี้มีเม็ดป่ะเนี่ยวะโกโก้อะ
หมู
ฮะ
มีเม็ดหน่อย
ดูขนาดห้องไว้อะปลายสน
3 1 2ประมาณ4 เมตร
เอ้ยอย่าไปตีป้อมเด้อ
ขนาดนี้นี่กำลังดีพ่อ
3 3 3 3เมตร3 เมตรนี่
ประมาณ 3หรือ4อะไรบอก
3อันนี้3อันนี้
3 4
3 4อันนี้4กว่า
อยู่ขนาดห้องไว้ครับ
อันนี้ก็วัด1เมตรขนาดนี้2ก็ประมาณ3เมตรครึ่งมั้ง
เนาะ
3เมตรครึ่ง เท่ากันใส่ที่มณฑล
อันนี้ดิ
เท่ากันในมณฑลเลย
4 4 4น่าจะ 4 4 4เลยตีไปเลย
3 4 ก็ได้
เนาะ 4 4เนาะ
4คูณ 4
โอ้ ตกใจ
น้องเหนือมาแล้วเขาจะมาทำงานแล้วครับ
เลยออกเลย
นั่น
ออกเลย
เจ้าของเราออกเนาะ
ตอนนี้พี่เหนือสละวันนี้ให้หมูนะคะ พี่เหนือไปยึดคอม
ให้ใครใหญ่
ยึดคอม มา
ฮะ
เห็นไหมใครเล่นเก่งกว่ากัน
เอา ไปเฮ็ดเลยบ่
หัว
พี่เสือพี่สิงห์ให้เอาเมจิกอีหยังไปให้เพิ่นไปลบอีหยังสักอย่างนี่แหละ
ฮะ
โอ้โอ้หางานนะต่อยคนนั้นเลยเจ้า
ไปเขาอยู่นะ
ไม้นะ
ครบนี่วัน
ฮะ
ไม่ใช่
เราอยากได้ฮะ
อยากได้อะไร มาแล้วครับตอนนี้มาเจออะไรของเขาอีกแล้วค่ะ จตุคามเหรอ
โอ้เยอะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไอ้ลูกอมหนึ่งก็ได้
โอ้ยนี่ก็ได้ขนมหมู
อือหือ
ขนมไข่
เอาอีกแล้วครับมาถึงก็มี อาหารเสิร์ฟพร้อมด้วย
เอาลงไหมเอาลงไหม
อ้วนผอมของเรา
ฮะ ไม่เอาเอาขนมด้วยแกให้
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เหรอ นะสำหรับคลิปนี้นะคะ
แปด
คืออะไร
เราก็ตามอ้วมพร้อมมาจนถึงซุ้มใหญ่
เอา
ขอร้องยังไงก็น่าจะไม่กลับบ้านนะคะวันนี้
ไอ้กอคอนอันนี้บ่เบน อะไรครับเนี่ยพี่เบน
โอ้จะได้อ๋อ
อ๋อ
พากันทำอะไรในห้องอ่ะ
สรุปว่าจะกลับหรือไม่กลับครับ
เรือเรือจะส่งอีก
อ่ะ ฝากคลิปนะคะพ่อไม่กลับแล้ว
ขอร้องนะลูกนะ ครับยังไงก็ฝากติดตามในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ขึ้นไปแบบโอ้
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับให้
ดูครับ มีความสุขมาก
FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับหมู
สวัสดีครับ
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 อ๋อพี่เหนือต้องปิดด้วยพี่เหนือเปิดไว้แล้วสวัสดีครับก่อนอุ้ยไม่สนใจครับไม่สนใจครับ
น้ำอยู่ฟังอยู่ฟัง
อืม